คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าผมขออนุญาตอธิบายมุมมองของผมต่อกรณีที่พรรคประชาชนมีความจำเป็นที่ต้องฟ้องหมิ่นประมาทผู้ที่กล่าวหาด้วยข้อความอันเป็นเท็จในทางที่สื่อว่าพรรคมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความรุนแรงเพื่อทุกท่านจะได้สบายใจว่าการฟ้องในครั้งนี้ไม่ใช่การฟ้องเพื่อปิดปากและขอยืนยันว่าพรรคประชาชนยังคงเคารพในเสรีภาพของการแสดงออกและเปิดกว้างยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งคนที่เห็นตรงเห็นต่างอยู่เสมอผมคิดว่าเหตุผลจำเป็นที่ต้องฟ้องในครั้งนี้มีประเด็นสำคัญอยู่3ประเด็นคือข้อแรกการกล่าวหาในลักษณะที่สื่อว่าพรรคประชาชนมีส่วนเกี่ยวพันกับการก่อเหตุความรุนแรงนั้นเป็นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จและมีความเป็นไปได้ว่าผู้ที่เผยแพร่มีเจตนาที่จะเผยแพร่ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นเท็จรู้อยู่แก่ใจว่าไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตหรือมีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงต่อความจริงทั้งๆที่อยู่ในวิสัยที่สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้แต่ไม่กระทำหลักฐานอ้างอิงที่นำมาเชื่อมโยงเพื่อกล่าวหาก็ปราศจากน้ำหนักที่มีนัยยะสำคัญเป็นการเชื่อมโยงเอาเองตามอคติซึ่งเป็นความมุ่งร้ายโดยเจตนาข้อที่2การเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จในครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพรรคประชาชนโดยลำพังแต่ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อสาธารณะอย่างร้ายแรงความเครียดแค้นชิงชังที่เกิดขึ้นจากข้อความเท็จที่ใส่ร้ายพรรคประชาชนเกี่ยวพันกับการก่อเหตุรุนแรงนั้นส่งผลกระทบต่อความปรองดองของประชาชนและอาจก่อให้เกิดความแตกแยกและความรุนแรงระหว่างประชาชนด้วยกันการฟ้องร้องในครั้งนี้พรรคประชาชนจึงไม่ได้ดำเนินการด้วยความโกรธหรือต้องการที่จะตอบโต้แต่มีเจตนาที่ต้องการจะปกป้องสาธารณะจากผลกระทบของการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จในครั้งนี้ผมเชื่อว่าหากเป็นการด่าทอต่อว่าในทางที่ทำให้พรรคเสียหายโดยที่ไม่มีผลกระทบต่อสาธารณะต่อให้เป็นการด่าทอด้วยถ้อยคำผรุสวาทผมก็เชื่อว่าพรรคประชาชนจะไม่มีทางฟ้องอย่างแน่นอนครับ และข้อที่ 3 การฟ้องของพรรคประชาชนในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการดำเนินคดีอาญาไม่ต้องการให้ผู้เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จต้องถูกจำคุกหรือต้องรับโทษทางอาญาแต่เป็นการฟ้องร้องในทางแพ่งเพื่อให้ผู้กระทำได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงในสิ่งที่ตนเองกล่าวอ้างและในกรณีที่ผู้เผยแพร่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ผู้เผยแพร่ก็ควรต้องรับผิดชอบต่อสาธารณะตามสมควรโดยที่พรรคไม่ได้หวังที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินทองมหาศาลจากผู้ที่กระทำแต่อย่างใดที่ผ่านมาพรรคประชาชนพยายามที่จะให้การชี้แจงข้อเท็จจริงในการระงับการเผยแพร่ข้อมูลเท็จในครั้งนี้อย่างเต็มความสามารถแล้วแต่ผู้ที่กระทำก็ยังไม่มีท่าทีใดๆที่จะยุติการกระทำดังกล่าวและมีแนวโน้มว่าจะกระทำในลักษณะนี้ต่อไปอีกเมื่อพิจารณาถึงผลกระทบในเชิงลบจากข่าวเท็จที่อาจเกิดขึ้นต่อสาธารณะในอนาคตซึ่งหากปล่อยให้ความเกลียดชังของคนในชาติเกิดขึ้นการแก้ไขย่อมเป็นไปด้วยความยากลำบากเมื่อพิจารณาอย่างรอบคอบถี่ถ้วนแล้วผมยอมรับว่าการฟ้องร้องก็มีข้อเสียอยู่ไม่น้อยแต่เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จริงๆหากเอาผลประโยชน์ของสาธารณะเป็นสำคัญอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าหากผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จยอมรับผิดและขอโทษต่อสาธารณะพร้อมกับให้คำมั่นว่าจะไม่กระทำการในลักษณะนี้อีกผมก็เชื่อว่าพรรคประชาชนก็พร้อมที่จะพิจารณายุติการฟ้องหรือถอนฟ้องการขอโทษก็เพียงขอโทษต่อสาธารณะก็พอครับไม่จำเป็นต้องขอโทษพรรคประชาชนก็ได้พอขอโทษต่อสาธารณะเสร็จจะกลับมาด่าพรรคประชาชนต่อเลยก็ได้ครับจะไม่ชอบหรือจะเกลียดพรรคประชาชนอย่างไรพวกเราพร้อมที่จะเคารพเสรีภาพในการพูดของประชาชนทุกคนอยู่แล้ว หวังว่าทัศนะของผมต่อการฟ้องของพรรคประชาชนจะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงความจำเป็นในการปกป้องสาธารณะและความสบายใจมากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
พรรคการเมืองไม่สมควรที่จะฟ้องปิดปากประชาชนครับ พรรคการเมืองคือสถาบันของพี่น้องประชาชนที่เห็นตรงกันในทางการเมือง มาร่วมกันสร้างพรรคนั้น ให้เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการบ้านการเมืองที่เห็นตรงกัน พี่น้องประชาชนคนอื่นที่ไม่เห็นตรงกับพรรคการเมืองนั้นๆอาจจะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานการมีจุดยืนของพรรคการเมืองดังกล่าว ไม่ตรงกับอุดมการณ์ของพรรคนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ พรรคการเมืองมีหน้าที่ต้องชี้แจง ให้พี่น้องประชาชนคนที่เห็นด้วยและคนที่เห็นต่างได้เข้าใจ ไม่ควรใช้สิทธิ์ ในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองไปฟ้องปิดปากพี่น้องประชาชน นี่คือหลักการครับ น่าเห็นใจนะครับมีบางพรรค ถูกกล่าวหาว่าเป็นพรรคของพม่า เป็นพรรค BRN จนลมออกหูครับวิพากษ์วิจารณ์ จนรับไม่ได้จะฟ้องกลับปิดปากพี่น้องประชาชน ผมเตือนสตินะครับให้ใจเย็นๆหน่อย เราในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองต้องรับ แรงกระแทกทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนทั้งล่างที่มากระแทก ให้พรรคการเมืองนั้นมีสติ ใจเย็นๆนะครับ ถูกกล่าวหาเป็นพม่า BRN ถึงกับไปไม่เป็น ลมออกหู ดานเดือดจะฟ้องร้องให้คนดู ไม่อธิบายให้โลกรู้ ว่าเป็นอย่างไร ผมเตือนสตินะครับ ไม่ควรฟ้องปิดปาก พี่น้องประชาชน ที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงาน ของพรรคการเมืองต่างๆครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่พรรคประชาชนจะฟ้องเนี่ยผมว่ามันก็สมเหตุสมผลที่จะฟ้องอ่ะเพราะเขาได้รับความเสียหายนะครับจากช่างแอร์ในตำนานนี้ก็เกินไปกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นอะไรอย่างเงี้ย3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็ควรโดนบ้างอ่ะนะครับนะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็ไปพูดเสียหายหายไปสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จนะครับเอาข้อมูลอันเป็นเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้พรรคการเมืองซึ่งเป็นบุคคลหลายคนเนี่ยเขาอยู่ในพรรคเสียหายมันก็ควรจะฟ้องอ่ะ ปากหมาหมายังไงต้องฟ้องอ่ะนะครับฟ้องให้หมดอ่ะพวกเนี้ย มันเอาเข้าคุกให้หมดอ่ะ นะปากดีปากแจ๋วบางทีก็ต้องเอาเข้าคุกอ่ะอย่าให้เหลือนะครับ เอาให้กราบอ่ะฟ้องให้กราบอ่ะนะครับผมว่า มันก็ไม่ควรให้เป็นเยี่ยงเป็นอย่าง นะครับก็ คือถ้าเก่งอ่ะเก่งให้ตลอดว่าไหมปากอ่ะ นะเพราะฉะนั้นการฟ้องใครเนี่ยไม่ต้องเป่าประกาศก็ได้ฟ้องเงียบๆไปเลยฮะ เอาให้กราบอ่ะนะครับคนพวกนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ นะปากแจ๋วใช่ไหม นะมึงแจ๋วไม่มีอะไรเกินกฎหมายไปได้หรอก นะครับ เดี๋ยวนี้มันสู้กันในเรื่องของความถูกต้อง ไม่ผิด นะครับจับอย่าไปกลัวอะไร นะครับนะ ผมถึงบอกไง นะครับมันต้องหน้าด้านหน้าทนสมัยนี้มันถึงจะอยู่รอด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่มองว่าทำให้ องค์กรมันเดือดร้อนเนี่ยคุณก็ต้องเดินหน้าในการฟ้องร้อง แค่นั้นก็คือจบนะครับ ไม่ต้องเหนียมอายว่าเราเคยพูดอะไรอะไรยังไงผมว่า เดี๋ยวนี้อย่าไปยึดโยงอย่าไปยึดติดอะไรมากมาย นะครับ เอาเราเป็นที่ตั้งและไม่กระทบกับสาธารณะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนผมว่านี่คือหลักเกณฑ์ความคิดที่ถูกต้องนะแต่ถ้าการกระทำเราแล้วไปทำให้บุคคลอื่นเขาเดือดร้อนสาธารณะเดือดร้อนสังคมเดือดร้อนก็ไม่ควร นะครับแต่ถ้าเรื่องของเรามันคือปัญหาเรานะมันก็ควรจบที่เรานะครับ เราก็แก้ไขปัญหาเราซะถ้าเราเดือดร้อนเรามองว่าเราโดนนะครับคนอื่นเขานินทาจนเกิดความเสียหายก็ฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะบ้านเมืองมันมีกฎเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เคารพกฎหมายมันก็ไม่ได้ นะ ถูกต้องไหม เพราะอย่าไปอายอย่าไปยึดติดอะไรกับคำพูดอะไรมันเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะฉะนั้นคำพูดของเราถ้าไม่เปลี่ยนแปลงถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็อย่าไปอะไรมากมาย นะครับ
Music.